พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสี่พระสูตรที่ยี่สิบเก้า พาลบัณฑิตสูตร สูตรว่าด้วยพาลและบัณฑิต พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสแสดงลักษณะของคนพาลสามอย่าง คือคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว คนพาลจะต้องประสบทุกโทมนัสถึงสามประการในปัจจุบัน และตายไปก็จะเข้าสู่นรกกำเนิดเดรัจฉาน หรือถ้าเกิดในมนุษย์ก็เกิดในตระกูลต่ำยากจนมีผิวพรรณทรามถูกโรคเบียดเบียนไม่มีลาภ ส่วนบัณฑิตมีลักษณะสามคือคิดดีพูดดีทำดี บัณฑิตย่อมได้เสวยสุขโสมนัสถึงสามประการในปัจจุบัน และตายไปก็จะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ และทรงแสดงสมบัติจักรพรรดิโดยละเอียดว่าเทียบกันไม่ได้เลยกับสมบัติทิพย์ หรือถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดในตระกูลสูงมั่งคั่งรูปงามมีลาภ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่พระสูตรที่สามสิบเทวทูตสูตรหรือเทวทูตสูตรสูตรว่าด้วยเทวทูต พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสแสดงว่า ผู้มีทิพยจักษุย่อมเห็นสัตว์ทั้งหลายตายเกิด เลวประณีต ผิวพรรณดีผิวพรรณทราม มีคติชั่ว เข้าถึงฐานะต่างๆตามกรรม เปรียบเหมือนคนมีตาดี ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเรือนสองหลัง ย่อมมองเห็นคนเข้าออกเดินไปเดินมาสู่เรือนฉะนั้น ทรงแสดงถึงนายนิรยบาลคือผู้รักษานรกหลายคน จับคนที่ไม่ดีไปแสดงแก่พญายมขอให้ลงโทษ พญายมถามถึงเทวทูตห้าคือเด็กคนแก่คนเจ็บไข้คนถูกลงโทษเพราะทำความผิดและคนตาย แล้วชี้ให้เห็นว่าจะต้องได้รับผลแห่งการกระทำที่ชั่วนั้นๆแล้วทรงแสดงการลงโทษต่างๆที่นายนิรยบาลเป็นผู้ทำรวมทั้งแสดงถึงมหานรกนรกคูดคือนรกอุจจาระ และนรกชื่อกุกุละ ซึ่งมีการลงโทษทรมานอย่างน่าสยดสยอง